ครับพี่น้อง มนหาซ่อนปลาซิวครับ ปลาสร้อยปลาซิวเอาไปทำเป็นส้มปลาค่ะ ปลาข่อนในนาข้าว แล้วก็จะมีหมากหอยด้วยนะ มนก็จะเอาหมากหอยไปด้วย เพราะว่า เนี่ยครับ หมากหอยก็ลูกใหญ่มากเลย โควิดน้ำนาไง นามันแห้ง แล้วเหลืออีกนิดนึงก็ได้เก็บเกี่ยวนะครับ มีสวิงน้อยไปด้วย หมากหอยเพิ่งเล็กนิดเดียว เพิ่งมาครับ อันนี้มนเอาแค่กระท่อนเดียวนะฮะ นะครับ อันนี้มนเดี๋ยวหาหอย หาหมากหอยให้พี่น้องดูอะ ว่ามันอยู่ตรงไหนมั่ง แต่ว่าอันหน้าแล้งที่มนเคยมาถ่ายให้พี่น้องดูก็คือมนก็มาหาจะเป็นตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวนี้มนก็เอาหมากหอยไปด้วย หมากหอยนาข้าวมันอร่อยนะครับ ปลาข่อน มีหมากหอยก็เอา มีอะไรก็เอาแล้วเนาะ หอยจุ๊บครับ หอยจุ๊บแล้วก็มีหอยปังด้วย มันจะอยู่ตรงเนี้ย หอยก็แค่เอาแบบนี้เลย เดี๋ยวน้ำมันก็แห้งนะฮะ ปลาข่อนมันก็จะตาย นะ ปลาหอย เดี๋ยวเราไปดูอีกที่ก่อนนะ แดดร้อนมากเลย มนไม่ได้เอาหมวกมา นี่ครับ หอยนา หอยที่มนกินกับส้มตำอะไรเงี้ย มันจะอยู่ตรงแถวๆนี้แหละ ต้องหา เดี๋ยวต้องระวังนะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เห็นปะ ระวังมันคมมากเลยนะฮะ นี่หอยกำลังอร่อยครับ ตอนนี้ยังหาไม่ยากด้วยนะ นี่ โอ้ มีตั้งสามลูกเลย ที่เดียวเลยทั้งสามลูกครับ เดี๋ยวต้องจับ เวลาจับต้องจับเบาๆ เพื่อเกิดไปหล่น แต่มันเจ็บมากๆ เลยครับ หอยนามันอยู่ แบบนี้มันจะไม่อยู่ นี่ครับ เดี๋ยวมันกูลวนแบบว่าลวนบัดอะไรอย่างเงี้ย โอ้ ปลาซิวปลาน้อยลูก เยอะมากเลย ถ้ามันเล็กมากๆ นะ มันก็ ถ้าเล็กเกินไปก็ขี้เกียจเลือกมันนะเนาะ ครับ ลูกใหญ่ๆ เลย ดูแบบนี้โกมน <laughs> ที่จริงก็หมดนี่ นี่ฮะ เห็นป่ะ นะครับ โอ้ ไถลำบากมากเลยครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมนได้เท่าไหร่ เดี๋ยวมนค่อยถ่ายสรุปให้พี่น้องดูอีกทีแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเห็นปลาเยอะๆ ก่อนนะ หอยได้เยอะมากครับพี่น้อง นี่หน้าตามันจะเป็น ถ้ามันจะมีหอยนะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามือแขะลงไปอ่ะ นี่มันได้อยู่กันแบบว่า อยู่กันแบบนี้เลยนะ นี่ คับกันอยู่แบบนี้ให้พี่น้อง ว่า นี่คือหอยนา อ้วนมากๆ นะฮะ มันไม่ใช่หอยเลี้ยงเนาะ อันที่อยู่ในนี้ก็มีครับ เดี๋ยวต้องแคะดีๆ นะ ไม่งั้นนะ มือกอยแน่ๆ ครับ ได้เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวมนล้างแล้วจะให้พี่น้องดูนะ นี่ครับ มีทั้งหอยจุ๊บ แล้วก็มีทั้งหอยนา หอยแบบนี้แหละ ถ้าเกิดเราไม่ล้างนะ เอาไว้แบบนี้ เราไม่ต้องแช่น้ำก็ได้นะครับ เพราะว่ายังไงมันก็ต้องอยู่หน้าแล้งอยู่แล้วเนาะ ครับ พี่น้อง หอยสา เดี๋ยวมาสา ถือว่าเป็นก้อยหอยนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากกินก็กะป้อยหนองซ้อมก็กว่า